แล้วในเซลล์เดียว โปรตีนโมเลกุล 200,000 ตัวอย่างที่บอกไปแล้วก็มีการเรียงตัว 200,000 อย่างด้วยกัน
อืม
และในร่างกายเรานะครับมีเซลล์กี่ล้านล้านเซลล์เราพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่ชัดเจน
ครับ
ว่าเราไม่เชื่อว่าใคร เราไม่เชื่อว่าเหรียญที่อยู่บนพื้นห้องจะเป็นหัวทั้งหมดโดยไม่มีผู้ไปเรียงมันเราไม่เชื่อฉันใดก็ฉันนั้นสามัญสำนึกเราฟ้องเลยว่า เป็นไปได้อย่างไร ที่มนุษย์เกิดมาโปรตีนโมเลกุลเกิดมาเซลล์เกิดมาโดยที่ไม่มีผู้ไปจัดการควบคุมระบบต่างๆเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้บ่งชัดเจนว่าถึงแม้ว่าเราไม่เห็นผู้สร้างแต่เราเชื่อ ว่าจะต้องมีผู้สร้างถึงแม้เราไม่เห็นผู้จัดการระบบผู้ควบคุมระบบโครงสร้างทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ถึงแม้ว่าเราไม่เห็นแต่เราก็เชื่อว่าจะต้องมีผู้บงการผู้ควบคุมจัดการบริหารสิ่งมีชีวิตระบบทั้งหมด
เชื่อด้วยเหตุผลเชื่อด้วยตรรกะด้วยนะครับ
นี่แหละครับเชื่อด้วยเหตุผล เชื่อด้วยตรรกะ
ครับไม่ได้เชื่อด้วยความไร้สาระ
นะครับ ไม่ได้เชื่อด้วยความไร้สาระไม่ได้เชื่อหลับหูหลับตาเชื่อแบบหัวชนฝาไม่ใช่เชื่อแบบมีหลักวิชาการ
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้
ครับ
ทีนี้เราคุยไปแล้วนะครับเกี่ยวกับกระบวนการพิสูจน์การมีอยู่จริงของพระผู้เป็นเจ้าพิสูจน์แบบว่าประชาชนทั่วๆไปสามารถเข้าใจได้และก็พิสูจน์ในขั้นตอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ครับผม ครับ
นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงนะครับจุดมุ่งหมายการสร้าง ว่ามีอะไรบ้างมีรายละเอียดอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ผมนึกถึง โองการในคัมภีร์อัลกุรอานบางโองการได้นะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้ พูดกันไป
เป็นคำพูดของพระผู้เป็นเจ้า
เป็นคำพูดของพระผู้เป็นเจ้านะครับในกุรอานมีระบุไว้นะครับในซูเราะห์ในบทที่56นะครับโองการที่58ถึง59ความว่าอัฟรอไอตุมมาตุมนูน
ที่ถูกประทานลงมา
อาอันตุมตัคลุกูนะฮูอัมนะฮนุลคอลิกูนอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเนี่ยได้ถามมนุษย์ไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับความว่ามนุษย์ไม่ได้พิจารณานะครับเจ้าไม่พิจารณาดูน้ำอสุจิที่เจ้าหลั่งออกมากันนั้นหรือ อาอันตุมตัคลุกูนะฮูอัมนะฮนุลคอลิกูนเจ้าเป็นผู้ที่สร้างมันมา หรือเราต่างหากก็คืออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงต่างหากที่เป็นผู้ที่สร้างมัน
ครับ
นะครับอัลลอฮ์ได้ถามมนุษย์ ว่าไม่พิจารณาพวกเจ้าเนี่ยไม่พิจารณาดูน้ำอสุจิที่เจ้าหลั่งออกมาอย่างนั้นหรือ เจ้าเป็นผู้ที่สร้างมันมาหรือเราต่างหากที่เป็นผู้ที่สร้างมันมา
ครับ
นี่เรา คุยรายละเอียดไปแล้วในตอนต้นไม่มีมนุษย์หน้าไหนสามารถสร้างได้
ครับ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดภาษาอาหรับนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ
กุรอานถูกประทานมาเป็นภาษาอาหรับิกนะครับให้กับศาสดามูฮัมมัดซึ่งมีรายละเอียดนะครับในเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะครับโองการหนึ่งซึ่งผมนึกได้ก็คือว่าในคัมภีร์อัลกุรอาน ในบทอัตตูรซึ่งเป็นบทที่52โองการที่35ของคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงได้ถามมนุษย์ อัมคุลิกูมินฆอยริชัยอินอัมฮุมุลคอลิกูน อัมคอละกุสสมาวาติวัลอัรฎบัลลายูกินูน อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าได้ถามมนุษย์นะครับในคัมภีร์อัลกุรอานว่า อัมคุลิกูหรือว่าพวกเจ้าเนี่ยถูกสร้างมามินฆอยริชัยอินโดยที่ไม่มีผู้สร้าง ถูกสร้างมาโดยไม่มีผู้สร้างถูกสร้างมาจากความไม่มีอะไรเกิดมาจากความไม่มีอะไรอย่างนั้นหรือ
ครับ
อัมฮุมุลคอลิกูน นะครับหรือพวกเขาถูกสร้างมาโดยมีผู้สร้าง อัมคอลกุสสมาวาติวัลอัรฎอหรือว่าพวกเขาเนี่ย ได้สร้างฟากฟ้า และแผ่นดิน นะครับบัลลายูกินูนเปล่าเลยพวกเขาไม่มีความเชื่อมั่นต่างหาก ตรงนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้
เตือนสติครับ
เตือนสติมนุษย์อัมคุลิกูหรือว่าพวกเขาถูกสร้างมามินฆอยริชัยอินโดยไม่มีผู้สร้างอัมฮุมุลคอลิกูนหรือว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างเองต่างหาก
ครับ
จริงๆนะครับก็คืออัมฮุมุลคอลิกูนก็คือหรือว่าพวกเขาเป็นผู้ที่สร้างเองต่างหาก
เราก็พิสูจน์กันไปแล้วว่ามนุษย์สร้างกันเอง
มนุษย์สร้างไม่ได้มนุษย์ยังไม่มีอะไรมาเลยแล้วมนุษย์จะสร้างอะไรมาได้ไงนะครับอัมคอลกุสสมาวาติวัลอัรฎหรือว่าพวกเขาเป็นผู้ที่สร้างฟากฟ้าและแผ่นดินบัลลายูกินูนเปล่าเลยพวกเขาไม่เชื่อมั่นต่างหาก
ไม่ได้ ครับ เตือนสติมนุษย์ได้อย่างดี
เตือนสติมนุษย์ได้อย่างดีนะครับตรงนี้
ครับ
ทีนี้เรามาเข้าเรื่อง จุดมุ่งหมายการสร้าง นะครับก่อนที่เราจะเข้าจุดมุ่งหมายการสร้างเนี่ย เขาถามอะไรสัก ตัวอย่างให้เข้าใจสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นคำถามนะครับว่าสมมุติเนี่ยคุณปิยะนะครับ
ครับ
หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้นั่งกินอาหารอยู่ที่ห้องอาหารแห่งหนึ่ง นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้หลับไปบนโต๊ะอาหารโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ครับ
ตื่นขึ้นมา อีกทีหนึ่งพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานที่หนึ่งซึ่งตัวเองไม่รู้จักเลยว่าเป็นสถานที่ไหน ถ้าคุณเป็นคุณปิยะเนี่ย หรือถ้าเป็นมนุษย์ทั่วๆไปโดยสามัญสำนึกเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นผมตื่นมาใช่ไหมครับ
คำถามแรกที่เราได้สติขึ้นมาแล้วเราจะถามอะไร
เราอยู่ที่ไหน
คำถาม ข้อที่หนึ่งเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ข้อที่สองมีไหมครับใครเป็นผู้เอาเรามา
ครับ
ใครเป็นผู้นำเรามาที่นี่
อาจารย์ต้องการสื่ออะไรครับตรงนี้
ต้องการจะสื่ออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกยังไม่บอกก่อน
อ่าครับ
<laughs> นะครับใครเอาเรามาที่นี่
ครับ
นะครับเรามาที่นี่ได้อย่างไร
ครับ
เอามาทำไม
ครับคำถามจะตามมาเยอะ
เอามาทำไม คำถามจะตามมา 2-3 คำถามเลยครับเอามาทำไม เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ถูกไหมครับ
ครับ
เหมือนกัน นะครับมนุษย์เนี่ย นะครับความที่เคยชิน นะครับความที่เคยชิน กับโลกใบนี้ มนุษย์เกิดมาเนี่ยนะครับเป็นเด็กทารกมาก่อน เกิดมาเป็นเด็กทารกมาก่อนเด็กทารกเนี่ยเกิดมาโดยไม่มีความคิดอะไรมากมาย นะครับ ถ้าคุณปิยะเนี่ยเอาเด็กทารกคนหนึ่ง นะครับที่นอนหลับอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ย้ายไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาไม่เคยไปมาก่อนถามว่าเด็กทารกลืมตามาจะมานั่งถามว่าใครเอาเรามาที่นี่เอามาที่นี่ได้ยังไงทารกไม่ถาม
ไม่ถาม ครับ
แต่คนในตัวอย่างแรกที่เรายกตัวอย่างคนที่เป็นผู้ใหญ่มีสติปัญญาที่สมบูรณ์สามารถคิดอะไรได้แล้วกลับถามคำถามทำไมมันต่างกันอย่างไร
ครับ
ต่างกันก็คือทารกเกิดมาในสภาพที่ไม่มีความคิด ที่ความคิดไม่พัฒนาไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้มากมาย นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ย ที่ลืม ในการที่จะถามคำถามตัวเองว่าตัวเองเกิดขึ้นทำไมเกิดขึ้นมาทำไมบนโลกนี้นะครับ ก็เพราะมนุษย์ เกิดมาจากการ ผ่านการเป็นทารกมาก่อน
ครับ
ผ่านการเป็นทารกมาก่อน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเคยชินอยู่กับการใช้ชีวิต
เคยชินอยู่กับการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่คิดโตมาโตขึ้นมาโตขึ้นมาก็ไม่คิด ที่จะถามตัวเองว่าเอ้ยตัวเรานี่มาอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไรเกิดมาทำไม นะครับแต่สมมุติว่าอัลลอฮฺพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเนี่ยสร้างมนุษย์มาเนี่ยนะครับในสภาพที่สมบูรณ์เลยให้มีความคิดสมบูรณ์ตั้งแต่ถูกคลอดออกมาจากครรภ์มารดาเลยเนี่ย แบ่งออกมาพวกออกมาสู่โลกปุ๊บเนี่ยให้มีความคิดสมบูรณ์เลยโตเลยว่าง่ายๆแน่นอนที่สุด
โตเลย
มนุษย์คนนั้นเนี่ยต้องตกใจเอ้าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนี่มันที่ไหนกันนี่
อ๋อครับ
ถูกไหมครับเหมือนกับ คน ที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ในห้องอาหารที่เรายกตัวอย่างในตอนต้น
ครับ
สติปัญญาสมบูรณ์แล้วแต่สลบไปชั่วระยะหนึ่งตั้งสติขึ้นมาได้ก็จะถามคำถามเอ้ยเรามาที่นี่ได้ไงใครเอาเรามา
ครับ
เหมือนกันเด็กทารกเนี่ยถ้าเกิดมาในสภาพที่มีความคิดความอ่านสมบูรณ์เลยเนี่ยถูกเบ่งออกมาสู่โลกภายนอกนี่ก็จะตกใจเอ้ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยใครเอาเรา มาที่นี่ได้อย่างไรก็จะแสวงหาจุดมุ่งหมาย
ครับ ครับแต่ทุกวันนี้ที่มนุษย์ไม่แสวงหาจุดมุ่งหมายก็เพราะว่าความเคยชินที่ใช้ชีวิตตั้งแต่ทารกมา
นะครับ ถูกต้องครับความเคยชินสิ่งหนึ่ง
สิ่งแวดล้อมที่ถูกพ่อแม่ปลูกฝังมา
ปลูกฝังมาสิ่งแวดล้อมความเคยชินนะครับแล้วอีกอย่างผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่านะครับผมเนี่ยพูดกับคุณปิยะว่า คุณปิยะ ไปกับผม ยังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับผมชวนคุณปิยะไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เวลาไปถึงผมก็บอกคุณปิยะอยู่เนี่ยนะผมจะกลับละ คุณปิยะจะพูดอะไรกับผม
ทิ้งเลย
ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งผมเอาคุณปิยะไปคุณปิยะก็ไปกับผมผมบอกคุณปิยะอยู่เนี่ยนะผมจะกลับละ
แล้วผมจะอยู่ยังไง
คุณปิยะก็ต้องถามผมเอาผมมาทำไม
ครับ
แล้วจะ
เอามาเพื่ออะไรแล้วผมจะอยู่ต่อไปยังไง
เอามาเพื่ออะไรเนี่ย แล้วผมจะมันลอยอ่ะมันล่องลอยไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะถูกไหมครับสมมุติว่าคุณปิยะถามเนี่ย
ครับ
แล้วผมไม่บอกผมเดินกลับเฉยคุณปิยะจะว่าไงผม คุณปิยะก็ต้องตำหนิ
ตำหนิ
ทำไมไปไร้เหตุผลอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้
ครับ
ทำไมกระทำกับผมอย่างนี้
ครับ
เอาผมมาไม่บอกจุดมุ่งหมายเสียเวลาเสียจุดมุ่งหมายไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเสียเวลาด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
ก็จะตำหนิ
เอามาทำอะไรก็ไม่บอก
ไร้สาระไร้เหตุผลก็จะตำหนิซึ่งกันและกัน ถูกไหมครับทีนี้เราเนี่ยโอเคเราพิสูจน์แล้วว่าการมีอยู่จริงของพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเนี่ย
ครับ